<laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เข้าบ้านเข้าบ้าน อ้าวหาย หาย หายไปไหนแล้ว เอา หาย ไปไหนมา
เหนื่อย ไม่เอานะนึกว่าเอาแล้วนะ
ปล่อยไม่ได้แล้วนะปล่อยไม่ได้แล้วนะ
บ้านกับบ้าน
แถวนี้อากาศสดชื่นจังเลย แนวอะ แพวอะ แน่จริงออกมาแช่ แน่จริงออกมาเลย แพวอะ ติดตัวหมา <laughs> ติดตัวต้นข้าว สนุกไหม ดีนะมีพุ่มให้หยดอ่ะ
มาแล้ว กำลังเดินไงสงสัยหมาไปเยี่ยวใส่ตรงนั้นเยอะ เหนื่อย
เข้า
อืม
เข้า หาอะไรลูก หาหมองเยี่ยวกันนะ โอ้ยไม่เยี่ยวละอืม โอ้ฟินเลย ฟินแท้โอ้ โอ้ย สบายตูดคัก สบายตูดคักวะนี่ โอ้ยตายตายตาย หายังอีกเนาะนี่นะ ไปไปรอมาครับ ไปแล้วเด้อคอยจะเข้าบ้านแล้วเด้อครับ ไปแล้วฮะ เลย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  เลยประตู เข้าบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยออกไปลูก เข้าบ้านก่อนครับไป ไม่ไม่ยังไม่ต้องรอเข้าบ้านก่อนไปเดี๋ยวพาออกไปเดี๋ยวพาไปวิ่งไป ไปนะ เดี๋ยวต้นข้าวก็สิ ไปเตรียมตัวออกไปวิ่งแล้วเด้อครับ ผู้ใดมักกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด ซับสไครบ์ ให้ต้นข้าวได้เด้อครับ ช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็กครับ บ๊ายบาย ลากันไปด้วยตูดของข่อยนี่แหละ ไปแล้วนะครับ